อุ้ยอุ้ย แตนตอดข่อย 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 อู้ อ้าว อ้าว ใส่วะ อยู่ใจได้วะ บุแล่นมาแต่ทางใดเมื่อกี้นี่ ถืกฮังแตน แตนหรือต่ออิหยังเด้อบัดนี้ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมหาเบิ่งก่อน ชิดอาย เดี๋ยว เดี๋ยวหาส่องดูก่อนเด้อ ฮังมันอยู่แถวใดวะ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน ได้ยินแต่ติ๊ดติ้วโลด แถวนี้แหละมั้ง ย่างบุมาเมื่อกี้นี่ อ้าว คือบ่เห็นล่ะ อิหยังตอดข่อย เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน เห็นแล้ว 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 เห็นแล้วทุกคน ข่อยเห็นมันแล้ว ว่าแล้ว พี้ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว แม่ ข่อยทันแล้ว ข่อยทันแล้ว พี้ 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 เพิ่น แตนตอด <coughs> เจอรังมาแล้ว
อ้าว แล้วคุณไปทำอะไรเนี่ย
ข่อยไปหาเบิ่งมันตอดข่อย ฮังมันอยู่ใด
เออ
เพราะว่าข่อยจะต้องการจัดการ
แก้แค้น
<coughs> แต่ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้ ข่อยเห็นแล้วข่อยก็เอาไม้กองซุกใส่มัน ข่อยก็แล่นหนีเลย
<laughs>
หลอกให้มันดีใจ เฮ้
ดีใจที่ได้โดนต่อยแล้ว
ใช่ โอ้ย ติ้วโลด
โอ้ โดนไปกี่ตัว โดนตรงไหน
นี่โดนไหล่ข่อยนี่ <coughs> เจ้าเบิ่งนี่นะ เอ้า ถอดเชือกก่อน
ตรงไหน
ตรงนี้นี่บ่
เดี๋ยวเอามือออกก่อน อ๋อนี่ไง
เออเห็นบ่
นี่เห็นแล้วนี่อ๋อไปบ้านไปเอายาทาเลยตอนนี้ หนึ่งตุ่ม โดนต่อยอ๋อ
ได้ยินแต่ติ้วฮู้ไอ้วิ่งเลย
อ๋อโดนแตนต่อย
ผึ้งต่อยผึ้งตอนต่อย
ผึ้งต่อย
แตน
โดนอะไรนะ
โดนแตนต่อย
ต่อยตอนไหน
ผึ้งต่อย
เล่นเนาะสองคนเฮาเนาะ
เออ ฮอนซับมือก่อน โดนต่อยตอนไหนผึ้งต่อยอะไรต่อยแตนต่อย ผึ้งต่อยเมื่อกี้นี่
พอเหอะพอละ
พอแล้ววะ
พอละ
ซับมือก่อน กินน้ำก่อนเดินคนใหญ่ไปเราก็เลี้ยงงวย
เออ
ไปเท่าเอาบุญหมดเสีย ฮะ แม่เหรอจิเลียแท้ที่ไหน ฮะเออเนี่ยโด กินน้ำก่อน ตูลสุด ลูกตูล โอ้ยบุญบ้าไปเปลี่ยนเลยนะ ไม่บืนไม่จะได้แพ้ไม่ รอบที่สอง
รอบสองมาดูกัน กับตอนแรก
จะได้ยุกกระตาหนึ่ง
<laughs>
ร้อนด้วย เสียเลิกเสียยามด้วยถือเตนตอน
โอ้
เออ
แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็ดไข่นะ
เห็ดเรานี่แหละเราหา
เห็ดไข่
ใช่เห็ดเรานี่แหละเห็ดเรานี่แหละหา
เนี่ยเห็ดไข่
อ๋อ มุกสลึงสองสลึงก็ยังเบาเนาะ
อุ้ยโดน
เห็ดไข่
มันผุ
ปิ้งหอมในตัวนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดคาเนาะแล้วก็เห็ดกอแดงนะครับ ก็ได้อีกเยอะอยู่นะพอได้เยอะได้หม้อหนึ่งอยู่กันได้แกงกันได้
อันนี้เห็ดอะไร โอ้ยนี่เห็ดอะไรนี่
เห็ดกอแดงไงเห็ดดินเนี่ยมันเห็นออกสีชมพูสีม่วงๆนะ
เห็ดกอแดง
น่ากิน ขาอ้วนอุปุเนาะ
อืม
เมื่อยพอแล้วแตงกระตอดแล้วรู้สึกว่าจะเสียเลิกเสียยามแล้วนะครับก็ EP 2เอาตะกร้ามา
ได้
ได้อยู่
พอได้อยู่
แต่ว่าเราล้มเลิกภารกิจก่อนนะครับอันนี้ก็ ฉะนั้นแล้วจะเอาตะกร้ามาหรือไม่เอาตะกร้ามามันไม่ใช่ความหมานหรือไม่หมานมันอยู่ที่ว่ามาจังหวะมันมีเห็ดหรือเปล่านะครับมันไม่ใช่เป็นการยืนยันการันตีว่าเอาตะกร้ามาบ่ได้เห็ดว่าเอาตะกร้ามาหรือว่าไม่เอาที่ใส่มาได้เห็ดไม่ใช่ไม่จริงนะครับ
ใช่ อืม
ประเด็นก็คือว่าจังหวะนั้นเห็ดมันออกหรือเปล่าเนาะ
อืม ในพื้นที่นั้นมันจะออกประมาณไหนยังไงเราก็ไม่รู้ได้อ่า
ใช่ ใช่ อันนี้เราก็ต่อไปหน่อยเดียวนะแป๊บเดียวนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าปวดแขนแล้วตอนนี้ โดนแตนต่อย
ตอนไหนอะ
เพิ่งต่อยเมื่อกี้นี่
อ๋อแตนหรือผึ้ง
แตน
อ่า
ครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ โอ้ยเมื่อย มาเลี้ยงงัว เจี๊ยบกีฬา ตะปรึงตะปรึง ตำปรึง เห็ดข่าหรือเห็ดเจี๊ยตำปรึง เมน่ะ เจี๊ยตำปรึง เห็ดข่าเห็ดข่า พอนึกว่าหยังเห็ดได้นี่เด้ <laughs> มองเจ้านาง
แล้วจะไปเห็นหยัง
นี่เด้มองเจ้านางเฝ้านี่เด้เห็ดได้นี่
<laughs>
<laughs> เออเอา
เออ มีเฉย
มีเสย ไปเพื่อสิไปล้างสุดนั่นอีกเนาะ